สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับพบกันที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบที่เดิมนะครับผมวัวเข้าเช้าวันเสาร์แล้วนะ วัวเข้าวันนี้ครับผมแล้วก็ซื้อขายกันแล้วก็ออกกันวันจันทร์นะครับชุดแรกนี่จะเป็นของลุงอำนวยและทีมงานครับผมวันนี้เป็นตัวเมีย
ตัวเมียตัวผู้มี
ครับ สายพันธุ์ไทย
เป็นไทยพื้นเมืองพื้นบ้านเราเนี่ยนะครับ
ครับผมมีแบบไหนบ้างครับ
ก็จะเป็นวัวเล็กครับเป็นวัวเล็กชุดหนึ่ง15ตัว
ต่ำมือนะ
ต่ำหมื่นครับ15ตัวเนี่ยชุดนี้เลย
นี่เรียงแถวกันอยู่นี่เลยนะ
ไอตัวเล็กนี่ไม่ใช่
อันนี้ไม่เกี่ยว
ตัวเล็กนี่ 3,500 พิเศษตัวหนึ่ง
ตัวเดียวนะ
ครับตัวเดียว 3,500
ครับผม เล็กๆแบบนี้นะ
ครับแบบนี้
นู่นด้วยไหม
นางๆครับรุ่นๆอย่างนี้เลย
ครับผมนี่ด้วยไหมตัวผู้ด้วยไหม
นี่ด้วยครับนี่ด้วยนี่ด้วย
ครับ
นี่รุ่นนี้เลย
ครับเท่าไรเอ่ย
ตัวละ 5,700 ครับมี15ตัว
5,700 คูณ 15ไปนะพี่น้องนะ
ครับผมนี่
ง่ายๆเลย
อย่างนี้นี่
โอ้โหมีเชื้อนี่ เล่ด้วยนะ
ครับผมนี่
มีเล่ด้วย
ทั้งนั้นเลยนี่ก็ใช่นี่
ครับ ครับ15ตัวนี้ครับ
ครับผม
สนใจมาต่อรองกันครับ
นี่ก็ใช่นี่ตัวนี้
เอาตัวนี้ด้วย
สองตัวนี้ ครับผม
ตัวนี้ด้วยนะ
ตัวนี้นี่
โตสุดครับตัวนี้โตสุดนี่ชุดนี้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 ใช่ไหม
ชุดนี้ครับชุดนี้
ไอ้ขาวนี้ด้วยไหม
ด้วยครับ
อ้าวด้วยนะครับ
ให้ไปเลย
โอ้โหอ่ะมาแล้วแบบไหนต่อครับ
แล้วก็จะเป็นวัวท้อง4ตัวครับ
ท้องแน่นอน
ท้องแน่นอนนี่
ป่องๆเลยครับพี่น้อง ลูกตัวประมาณตัวที่เท่าไหร่
อันนี้ตัวที่2ครับ
ครับผม มีอยู่4ตัวนะรับประกันท้องแน่
ครับ นี่1 ตัวดำนี่ท้องใกล้ออกเลยท้องแก่จัด
โอ้โหท้องจริงครับ1 2ใช่ไหม
1 2
ไหนอีก
แล้วก็นี่
ตัวขาวนี้
ขาวยาว
3นี้
3ครับแล้วก็ตัวเหลืองนั่น
4 4ตัวนี้ตัวนี้น่าจะท้องแรก
4ครับผม ครับผมท้องแรกครับท้องสาว
นี่ตัวนี้น่าจะท้องแรกครับ ประมาณนี้ครับ4ตัว
4ตัว
ท้อง
ครับตัวละ
เท่าไหร่เอ่ย
9,500 ครับ
ไม่ถึง 10,000 นะครับ 9,500 คูณ 4 เข้าไป
<laughs> ครับผม
ราคาร้องอยู่ต่อรองได้
ครับราคาร้องอยู่
โอเคประมาณนี้นะครับ
แยกได้ยกได้แยกได้ก็อีกราคาหนึ่งครับ
ครับผมก็โทรมาสอบถามกันได้นะ
มันจะ มีคู่ใหญ่
มีคู่ใหญ่กับคู่เล็กด้วยเนาะ
คู่ใหญ่กับคู่เล็กนี่คู่ใหญ่
ครับผม
แดงดำคู่ใหญ่
ครับนี่คู่ใหญ่ ขาวนี่ก็ตัว
ขาวเหลืองคู่เล็ก
เหลืองนู่นคู่เล็กนะครับเบอร์โทร
ครับผม เบอร์โทร 0984803648 ครับ
ครับโทรมาสอบถามได้ครับทีมงานของลุงอำนวยครับผมวันนี้มาแล้ว
ทั้งหมด20ตัวจะยกได้แยกได้หมดเลยครับ
ครับผมยกได้แยกได้นะพี่น้องนะ มาเลยนี่ราคาคุยกัน
คุยกันครับมาคุยกันได้ครับ
ครับผมน่าเลี้ยงมากๆเลย ชุดนี้ของทีมงานม่วงครับเป็นตัวเมียก่อนเลยตัวนี้
หัวสาว ซื้อยกฝูงมาขาย ซื้อยกฝูงมา
ครับ
ดี
อั
17,000
นนี้เป็นสาว 17,000 สูงเท่าไหร่
ครับ ครับ สูงประมาณ1.35 เมตร
ได้เนาะ
ครับ
ได้นะ 17,000 ราคาร้องอยู่
ครับ
นี่นะสีแดง
ครับสีแดงเข้ม ไม่มีลายไม่มีอะไรเลยตัวนี้
ไม่มีลายนะตัวนี้นะ
ครับ
สนใจโทรหาในห้อยอาร์เดอร์
ครับ
ผสมได้ยังเนี่ย
เอ๊ะงัวเพิ่งได้น้องโกไปเลี้ยงอีกสัก
อ๋อ
4-5 เดือนน่าจะผสมบ้างไปอยู่ที่สมบูรณ์สมบูรณ์นะ
ครับ ครับครับ
แต่ถ้าไปเลี้ยงอดอยากก็อีกนานหน่อย
ก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ
ครับ
นะใครสนใจก็มาดูตัวจริงได้
ครับ
มาต่อไป ต่อไปต่อไป
เดี๋ยว เราจะไล่ขึ้นมาข้างบน
ไอ้รออยู่นี่นะอ้าวได้ได้ได้ถอยหลังกลับมาครับ เอามันไปไหมนู่นละอาร์ต
เดี๋ยวเปิดมาให้ ไป
อันนี้ที่จะมาเนี่ยเป็นงัวอะไร
งัวแม่ลูกครับ
แม่ ตัวลายๆนี่นะ
ครับ
ลูกตัวไหน
ลูกตัวผู้
ลูกเป็นตัวผู้ครับ คู่แม่ลูกลองไว้ที่
26,000แม่หมื่น
26,000 บาท แม่นี้
แม่ 15,000ลูกเหลือ 10,000นะ
ลูก 10,000เหรอ พอใช้ได้ปะ
<laughs>
อันนี้
ลูกตัวแรกลูกตัวแรก
เอาลูกตัวที่หนึ่งนะนี่แม่มัน
ครับนี่แม่มันตัวนี้
แม่มัน ลูกมันตัวนู้นเด้ออันนี้ไม่ใช่เด้อ
ลูกตัวผู้
ลูกมันตัวนี้นี่20,000เท่าไหร่นะ
26,000ราคาล้อ
26,000ร้องอยู่ต่อรองได้ลูกตัวที่หนึ่ง
ลูกตัวแรกเลย
แม่ก็สดสมบูรณ์ดีใช้ได้แล้วตัวนางนี่ล่ะ
ตัวนั้นนี่ผิวมันเป็นลำปีหายมาแล้วนะก็10,000เดียว
ตัวนี้10,000ไม่ใช่ตัวนี้นะนี่ตัวผู้นะเดี๋ยวขอดูลูกก่อน ลูกสูง 1.20 เมตรครับ ตัวเมียนี่นางเล็กๆนี่10,000 บาทมีตำหนิที่ว่ามันหนังมันเป็นลำปี
10,000 บาท ครับ
ครับ
เคยเป็นลำปีมาแล้วแหละ
เคยเป็นลำปีมานะ อันนี้10,000ถ้าสนใจแต่พันธุกรรมไม่สนใจเรื่องความสวยก็เอาไป กล่อมไว้ได้เป็นแม่พันธุ์ได้สะดือดีเชื้อดี
เนื้อก็7-8,000แล้วมั้ง
ประมาณนั้นแหละ
แต่ถ้า
เอ๊ะลูกนี่มันยืนสวยดีจังวะ
แม่ลูกสวยสดดีนะ
โอ้สวยดีนะนี่แม่ลูกนะ
ไปเลี้ยงที่สมบูรณ์แม่ก็ใหญ่แหละ
ครับผม สนใจติดต่อเบอร์โทร
0898577891
ครับผมเดี๋ยวจะมีกระบือ
กระบื
สายเนื้อ
อเนื้อแหละ
โอเคเดี๋ยวไปดู
เพราะขายเลี้ยงไม่มีใครซื้อแล้วขายเนื้อแล้ว
เดี๋ยว <laughs> ไปดูกระบือกัน
ใครอยากซื้อเลี้ยงก็เลือกราคาเนื้อไปเลยครับไม่ต้องขาดทุน
ได้ครับ ได้ครับผมเดี๋ยวไปดูกัน
เป็นตัวกวนบอกรวบไม่ได้
แบบนี้บอกรวบไม่ได้นะควายกระบือนี่ กี่ตัวเนี่ย
7 ตัว
7ตัวเป็นตัวผู้
1 2 3ตัวผู้3ตัว
ตัวผู้3ตัวเมีย4
ตัวผู้3ลูกตัวนึงลูกมันก็ตัวผู้ไง
มันก็จะ มีแม่ลูก
ครับ
ไหนแม่มัน
แม่มันอีกตัวเดิน
แม่ก็ตัวเดินตามเดินนำหน้าไปเนาะ
ครับ
นี่นะดูเอา นี่ตัวผู้ครับ
แก่ทุกตัวแหละแก่กึก
อายุดี เป็นควายพื้นเหรอหรือควาย
ควายพื้นนี่แหละครับ
มันเดินหนีเราไปซะแล้ว บอกไว้ที่
115,000ราคาร้อง
ราคาร้องมาต่อรองกันได้นะ
เดี๋ยวพาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วดูตัวนี้รอเลย
เอาดูตัวนี้ก่อนนี่115,000ครับ ราคาร้อง ทั้งหมด7ตัว7ตัวตัวเปล่า5คู่แม่ลูก1คู่ นานๆจะมีมาสักทีนะกระบือเนี่ย 115,000 เฉลี่ยกันเอง อันนี้ตัวเมีย นี่ตัวผู้นะ
ตัวนี้คอขึ้นเลยเนี่ย
อันนี้แก่มีคอแล้วนี่ตัวผู้ครับ
นี่ควายแม่อ้วนตุ๊บเลย
อันนี้แม่อ้วน
นี่ก็แม่ลูก
อันนี้เป็นคู่แม่ลูกครับ ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ล่ำปึ๊ก
ล่ำ
นู่นไปนู่นแล้ว
แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ประมาณนี้ใครตีราคาใครสนใจชอบก็มาต่อรองกัน นะครับ
แก
นานๆจะมีมาสักครั้งหนึ่ง
ครับผม
เบอร์โทรในห้อยอาร์เดอร์
089 857 7891
0ครับผม
ครับ
ข้อของพี่ประวิทย์นะ วันนี้มีมากี่ตัวนะพี่ทั้งหมด
ทั้งหมด9ตัวตัวลอยโต5ตัว
มี2รุ่น
2รุ่น
รุ่นนี้คือรุ่นโต
รุ่นโต
อายุวัวประมาณ
ขวบกว่าครับ
1 ปีขึ้นไปแล้ว
1 ปีขึ้นไปแล้วครับ
นะ เป็นบรามันสีแดงๆครับแบบนี้เป็นวัวมาจากไหนพี่
จากอีสานครับ
อีสานนะลูกอีสาน
ครับ
สำหรับไปเลี้ยงไร่ทุ่งครับพี่น้อง5ตัวนี้ร้องไว้ที่
ตัวละ 14,500 ครับ
ราคาร้องอยู่
ครับลองอยู่
ความสูงเดี๋ยวจะวัดให้ชม เมตร 25ครับเมตร 20เมตร 20ขึ้นไป เมตร 20ได้แน่นะ
ครับ
14,500ราคาร้องยก
ราคารองยก
ถ้าแยกแล้วพี่
มันก็คงไม่หนีกันเท่าไหร่ครับเนี่ยใกล้เคียงกันแล้วนะครับ
อ๋อก็ใกล้เคียงกันไม่แพงมาก
ลองใกล้เคียงกันหน้าไม่แพงมาก
ถ้าตัวเดียวก็
รถเยอะ
ตัวเดียวหรือคู่ก็ร้องใกล้ๆเคียงกันนี่แหละ
ครับใกล้เคียงกันนั่นนี่
ครับผม นี่นะอายุวัวปีกว่าครับ สวยๆครับหนังดีๆครับชุดนี้ของพี่ประวิทย์ชุดโตมาแล้วปลาต่อไปมาชุดเล็ก
ชุดเล็ก
ชุดเล็กมี4ตัว
ครับ4ตัว เอ๊ะ
นี่ครับ
โอ้รอดแล้ว
14,500นะที่เห็นข้างหน้าแล้วเนี่ย
ครับ เอ๊ะเอ๊ะ
ดูชุดเล็กครับเดี๋ยวผมมุดก่อน
เอ๊ะลุก ลุก
อ๋อชุดเล็กนี่ก็สวยดีเหมือนกัน อายุวัวประมาณเท่าไหร่พี่
อันนี้ก็ใกล้ๆขวบ 7-8 เดือนนะ
ครับผมร้องไว้ที่
12,500 ครับ
12,500 คูณ 4เข้าไป
ครับ
ต่อรองได้
ดูสิ
หรือจะจับคู่ก็ได้คู่นี้ก็นี่ใช่ไหม
ครับแล้วแต่จับคู่ครับมันก็หน้าตาคล้ายๆกัน
แล้วแต่จะจับนะ อ๋อครับผม วัวก็ประมาณ 7-8 เดือน
ครับ 7-8 เดือน
เดี๋ยวดูความสูงสักแป๊บนึงนะพี่น้องนะ เมตร 20ครับ สูงเมตร 20นะพี่น้องเมตร 15ถึงเมตร 20นะ12,500
ครับ 12,500
ครับมี2รุ่น2ราคานะของพี่ประวิทย์นะ อย่าลืมมาติดต่อกันใครอยากได้ไปเลี้ยงครับเบอร์โทรครับพี่
086 925 9969 ครับ
ครับผมโอ้บามันน่าเลี้ยงของพี่วิทย์ครับไปแล้วครับ ใจเย็นลูกใจเย็นลูก
ใจเย็นลูก
นี่ของพี่สรพงษ์มาจากจังหวัดพิษณุโลก กี่ตัวนะพี่ มีกี่ตัว
งวด7ตัวครับ8 ตัว8 ตัวครับ8ตัว
อายุวัวเท่าไหร่ ครับผม อายุวัวเท่าไหร่
อายุวัวประมาณ9 เดือน 10 เดือนนะครับ
ครับผมลองไว้ที่
วัวละ 11,500 ครับ
โอ้โห 11,500 มีตัวนี้หัวโล้น
ครับ
ตัวนี้จะเล็กสุดไหม
ครับตัวนี้เล็กสุด
เล็กสุด หรือจะคัดก็ได้
ครับคัดได้แยกได้ครับ
ยกก็หมื่น ครับผมยก 11,500 นะตัวนี้ชุดนี้
ครับราคายก 11,500
ครับ ราคาร้องยกนะ 11,500 ความสูงเดี๋ยวดูสักครู่ เมตร 25ได้ครับพี่น้อง
ครับ
เมตร 20เมตร 25นะ
ครับ
ใครจะเอาไปเน้นกำไรมีกำไรแน่นอน 10,000 กว่าในแบบเนี้ยเมื่อก่อนเท่าไหร่พี่
เมื่อก่อนก็ 20,000 กว่าครับ
เมื่อก่อน <laughs> เมื่อก่อนเคยขาย 20,000 กว่านะของพี่สรพงษ์เนี่ยนะ นี่ครับ เลือกมาชมได้เลยมาจากพิษณุโลกครับชุดนี้
แดงแดงก็มีขาวก็มี
<laughs> มีให้เลือกโอ้สีขาวนี่หัวโล้นทั้ง3ตัวเลยนะ
ขาวหัวโล้น
หัวโล้นจากการทำเขามันเป็นชุดเดียวกันไหม
ชุดมาชุดเดียวกัน3 ตัว
อ๋อชุดขาว3ตัวนะถ้าชุดขาว3ตัวเท่าไหร่
ครับ ชุดขาว3ตัวเอาตัวละ 10,500 ครับ
10,500นะครับสีขาวๆเนี่ยหัวโล้นเนี่ย
ครับ ครับ
นี่ครับหัวโล้นนะ นี่ก็โล้นนะโล้นนะ นี่ 11,500ครับ สูงเมตร 25ครับพี่น้อง สนใจมาหาพี่พงษ์เลยเบอร์โทรครับพี่
089 947 2024 ครับ
ครับผมของพี่กาลเกตนะเบอร์โทรนะพี่เกตบอกก่อนเลย
สองตัว 083
ครับ
961 1415
อ๋อฟังกันให้ดีแล้วกันแล้วก็ย้อนกันเอง มีชาโลเล่อยู่6ตัวสายพันธุ์ยุโรป หัวโล้นยังไงนะ
ขายของให้ด็อกเตอร์
พี่เกตหัวโล้นแบบไหน
โอโลนธรรมชาติไม่ได้ทำ
หัวโล้นธรรมชาติครับ 11,500 บาทต่อรองได้6ตัว มาต่อกัน พี่กาลเกตวันนี้มีมาหลายวัวขุนก็ขายหมดแล้ว
เอาราคาไม่ถึงอะ เอาราคาไม่ถึงอะ 72,000ผูกไว้ตัวนอก
นี่นะเดี๋ยวรอพี่เกตขายงัวขุนก่อน ประมาณนี้ครับชาโลเล่ครับมาเลือกกัน ครับอายุดีแบบนี้มันน่าเลี้ยงมันโตได้อีก
หนูนะ
นะสนใจมาเลือกเอาเลยครับ
ไปดูตรงนู้นที่นะ
วัคซีนพยาธิฟรีนะของพี่เกตเนี่ยแน่นอน
ขายคู่ไป 63
มาชมพี่กาลเกตครับวันนี้2ตัว นี่จะขายให้ด็อกเตอร์คมสันชมพูพลอยครับ
ดีครับผม
สวัสดีมากครับด็อกเตอร์
นี่งัว
คู่นี้ร้องเท่าไหร่นะพี่เกต
72,000
ครับผมเขี้ยวอะไรนะ
เที่ยว8
เมื่อกี้บอก12แล้ว งัวอะไรเขี้ยว12มันเป็นไงเขี้ยว12
เจ้าของเลยครับ
อ่ะ
เปล่าเดียวไกลๆแล้วหมอมัน ลงไกลมาแล้วงัวอยากขายซิ
เอารอดนิดๆหน่อยๆได้ไหม
ไม่
ไม่รอด
พี่เกตขายเลยรู้แล้วพี่เกตจะขายเท่าไหร่รู้แล้วตอนเนี้ย
เอาเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ยังไม่รู้
ผมรู้แล้ว
ยังไม่รู้
ไม่รู้ยังไม่รู้
โอ้โห
หมอโจ้ให้รอดนะ 72,000 หมอโจ้ให้รอดนะ
นี่เอาไกลๆมันเนี่ยลงก็ได้มันนิดหน่อยมันไม่มีกำไรแล้วงัวเนี่ยแต่ขายถอนไป ไม่ได้ ขาดทุน
หมอโจ้ให้70,000
ไอ้นั่นก็ซื้อมาตะกี้เนี่ยนะไปเอามาข้างนอก
ก็เดียวกับผมก็จะซื้อตอนนี้เลยเนี่ย
เอา1,500เอาได้ก็เอา เอาค่าน้ำมัน500ตัวนู้นนะ
70,500
นี่ยอมขาดทุนเป็นพัน
เอา1,000
เอา 1,500หมอ
พอ เอา1,000ขอ
เนี่ยขอเลย
1,000
เงิน 500เงิน
นี่ผมหายไปตัวแล้ว รู้แล้วเอาค่าน้ำมันพอ
500 เงิน 500
ไม่ได้
อ๋อ
โอ้ได้อามแทรกมาเลย
ขายเออตัวนี้มันค้างแต่ปีที่แล้วแล้ว
ไอ้อามบอกหมอไม่ต้องขึ้นให้ขายแน่นอน
โอ้ยปั๊มตัวเจ
สองตัวอะไรเงี้ยหมอ
70,000ให้
70,000
อ๋อ
ขาดทุนพันนี่แก
ขอบคุณครับ
เออนี่มีมารยาทครับ70,000นะครับ เขี้ยว12
เที่ยว12
ไปเข้าคอก
เที่ยว12ครับ
งอนักเลง
สองตัว 70,000ครับ
งอนักเลงอยู่ดิ
รวมเจ้าของด้วยครับ
<laughs> ไป ขายดิบขายดีนะพ่อคุณเอ้ย ข้อของเจยุ้ยวัวสวยปากน้ำโพครับวันนี้แม่นม มานำเสนอแม่นมเลียมนะแม่นมเลียมเบอร์โทร อะไรครับ
084-250-6486 จ้า
ครับผมมาพบกับแม่นมนะ วันนี้กี่ตัวชุดนี้
ชุดนี้มี5ตัวจ้า
ครับ ความสูงนะ1.15 เมตรครับพี่น้อง
จ้า
ตัวนี้1.20 เมตรครับ
อันนี้จะ เขื่องกับเขาหน่อย
มันมีทั้งโตทั้งเล็กนะ
จ้า
รองไว้ที่
13,500จ้า
5ตัวนะ
จ้า5 ตัว
คูณ 5เข้าไปพี่น้อง
จ้า
13,500
คูณ5 67,500
โอ้โหเป๊ะเลยไหม
จ้า
นี่ต่อรองได้
ต่อรองได้อยู่จ้า
แยกได้
แยกได้
จับคู่ได้
จับคู่ได้ยกได้
ครับ ยกได้ครับผม
จ้า
ตามใจคนซื้อ
ตามใจคนซื้อเลยจ้ะ
ตาม นี่ครับส่วนใหญ่จะเป็นโทนหัวโล้นๆนะเป็นลูกอีสานใช่ไหม
จ้ะ ลูกอีสานจ้ะ
อีสานนะครับมาโตภาคเหนือ
จ้ะ
นี่ครับ5ตัวนี้มาอีกชุดหนึ่ง
จ้ะ ชุดนี้มี3ตัว
3ตัว
ตัวละ15,000
ทีเดียวเลยใช่ไหม
15,500
31,500ราคาร้อง3ตัวนี้
จ้ะ 31,500ราคาร้องอยู่จ้า
ร้องอยู่มีแดงคู่นึง
จ้ะแดงคู่หนึ่ง
อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองๆนี่ครับตัวนี้นะ
จ้ะ
สูง1.10 เมตรแล้วพี่น้องประมาณนี้เดี๋ยวผมวัดให้ดูก่อน1.10 เมตรครับ1.10 เมตรนะแบบนี้1.10 เมตร โอ้ตัวนี้หัวโล้นสวยถ้าตัวนี้ตัวเดียวล่ะ
จ้ะ ตัวนี้ตัวเดียวตัวนี้ขอตัวเดียวขอ11,000จ้า
11,000
จ้า
นะครับถ้าจะเอาตัวสวยนี่ตัวเดียวครับ10,000ครับต่อรองได้
จ้า ต่อรองได้อยู่จ้า
มาต่อรองกันนะ
จ้า
ประมาณนี้ครับชุดนี้3ตัวกับ5ตัวนะของแม่นมเลียมครับทีมงานเจ๊ยุ้ยวัวสวยปากน้ำโพครับผม
จ้า 3 ตัว กับ 5 ตัว
ข้องนี้ของเฮียนิดนะครับกี่ตัวครับ
มีอยู่7ตัวครับผม
ครับผมอายุวัวเท่าไหร่เอ่ย
ประมาณ9 เดือนครับ
ครับวัว9 เดือนนะวัวสูง1.20 เมตร 1.25 เมตรครับชุดนี้
ครับ
รองไว้ที่
14,500ครับผม
คูณ9ครับผมต่อรองกันได้
ครับ
นี่อย่างนี้ไปหาวัวจากไหนเนี่ย
ทางอีสานครับ
ครับผมวัวลูกอีสานนะหนังดีจริงครับ หนังดีครับไม่ต้องกลัว
ดี
นี่
หูสั้นบะมั่นดีครับ
ครับเชื้อดีครับตัวนี้หัวโล้นเนี่ย หัวโล้นนี่มันดูมันสวยดีนะ นี่ครับ 14,500 ราคาร้องยกนะ
14,500 ครับ
ต่อรองได้ สนใจก็มาต่อรองกันครับ แล้วก็คู่นี้
มีอีกหนึ่งคู่
ครับ
อันนี้คู่นี้ 25,500ครับ
ครับผม
อันนี้ประมาณ7 เดือน
ครับผมก็ตัวละ 12,000 กว่าๆนะ
ครับครับ
25,500 ครับเบอร์โทรติดต่อ
062 326 2428
ครับผมอย่าลืมโทรหากันนะครับถ้าชอบของเจวิกวัวหล่อไซส์มินิครับผมเอาเริ่มที่คู่นี้ก่อนเลยอันนี้อายุวัวเท่าไหร่ครับ
อันนี้น่าจะได้ขวบแล้วค่ะ อันนี้ขวบอันนี้น่าจะต่ำขวบ
ครับผม
ตัวสะพายนั่นขวบนึงได้
ครับ ร้องไว้ที่
คู่นี้ร้อง 32,000ค่ะ
สูง 1.25 เมตรนะผมวัดให้แล้ว 1.25 เมตร
จ้ะ
ตัวละ 16,000
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มัด
ไม่ได้ปิดประตูเฮีย
ไม่ได้มัดไม่ได้มัด
ลุงเดินย้อนให้หนูหน่อย
<laughs> ประตูเปิดไว้ไม่ได้มัดตัวละ 16,000
ได้แล้วได้แล้ว
สูง 1.25 เมตรคู่กันนี่นะครับสูง 1.25 เมตรครับมาต่อรองกันได้ นี่นะ 32,000
ใช่ค่ะ
ครับผม
ราคาร้องไว้
ร้องอยู่ต่อรองได้ฉีดวัคซีนแล้ว
ฉีดแล้วค่ะ
นี่เรียบร้อยครับ เจวิกนี่เขาฉีดวัคซีนทุกตัวที่มันลงเนี่ยเขาฉีดไปเลย
ค่ะ
นี่ยังไงก็ต้องฉีดอยู่ดี ชุดนี้
ชุดนี้ตัว 12,000ค่ะ
5 ตัว
5 ตัว
หัวล้นทั้งนั้น
ใช่ค่ะ
คุ้นด้วย
ตัว
เนี่ยที่มันเท่าไรก็ไม่ลุกนี่มันคุ้นนะครับมันคุ้น
ลุก
12,000ต่อรองได้
5 ตัว
50,000 1.20 เมตรครับ
50,000
สูง 1.20 เมตรครับพี่น้อง 50,000นะ
จ้ะ
ราคาร้องอยู่ต่อรองได้ ครับ
ตัวละ 12,000 2 4 6 8 10 50,000
12 5 60แม่
ฮะ
60,000แม่ หัวเราะอีก
2 4 6 8 10ตัวละ 12,000
ตัวละ 12,000ก็คุยกันเองเด้อ นึกอะไรไม่ออกกันแล้ว
งัวเยอะ
นี่นะครับมาดูกันของเจวิกนะ วัคซีนเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ต่ออีกหนึ่งชุด ชุดนี้
ไซส์มินิ
โอ้โหนี่สวยวะ ราคาเดียวกันไหมหรือแยก
แยกค่ะ
สูง1.15 เมตรนะชุดนี้ อันนี้เล็กสุด
มี5 ตัวใหญ่ตัวละ10,000เนี่ยนอนอยู่เนี่ย
นี่หนึ่งสองสามสี่
จ้ะ
ห้านี้ไหม
ใช่ขาวตัวหนึ่ง
ห้านี้นะ ขาวหนึ่ง
จ้ะ
หมื่นพัน
ไป
หมื่นพัน
เนี่ย5ตัวนอนตัวหนึ่งตัวละ10,000
ครับผม แล้วตัวนี้ล่ะ
จ้ะ แล้วก็ไซส์มินิ ตัวละ8,800มี3ตัว
มีอยู่สาม
จ้ะอยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง ผูกไว้อะ
ครับอันนี้ตัวที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
8,800
แล้วก็ตัวนี้
เอาตัวนี้ด้วยโตหน่อย8,800ไหนตัวไหนอ๋อไม่ใช่
นี่ตัวนี้
<laughs> ไอตัวนี้เอาไล่มา
นี่ตัวนี้นี่คู่กันเลย
นี่8,800 ครับ
จ้ะ 8,800มี3ตัว
ครับผม ตัวที่สองคือตัวนี้นะ
ใช่ค่ะ
นี่เอาโอ้โหมันคุ้นดีจัง
ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้สวยเนี่ย
กินเก่งไหมเนี่ย นี่ตัวนี้สวยจริง กินเก่งไหมเนี่ย
กินเก่งค่ะ
ครับผม 8,800
กินฟางเป็นแล้ว
ไป ไปต่อครับไปต่อ เดินตาม
ตัวข้างล่างนั่นตัวหนึ่งผูกอยู่
นี่ก็8,800
ใช่ค่ะ มี3 ตัว
นี่ครับ กินโชว์เลย กินโชว์เลยตัวนี้แดงเข้ม
ตัวนี้คุ้นเลยเอาออกมาโจงข้างนอก
ตัวนี้แดงเข้ม แดงดีครับ
ตัวนี้คุ้นมาก
ครับผม
เดินเร็ว
นี่สนใจเล็กๆเล็กๆคุ้นๆนี่
ตัวนี้คุ้นมาก
สวยๆครับ 8,800 บาทครับตัวนี้ไปแล้วไปดูอีกชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่งมี10ตัว
ครับผม ชุดนี้10ตัวครับ ยกเลย <coughs> สูง1.20 เมตรครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะงัวลูกเลี้ยงเนี่ยสูงประมาณ1.15 เมตร 20 25เนี่ย10 ตัว
ลุก ตัวละ13,800ค่ะ
ครับผม ต่อรองได้ 13,800 ต่อรองกันได้
คูณ10ไปเลยค่ะ
คูณ10 138,000อันนี้คูณง่าย
ใช่ <laughs> เมื่อกี้งง
<laughs> เมื่อกี้งง
<laughs>
138,000ชุดนี้10ตัว
ค่ะ พร้อม
คร่าวๆ
บริการฉีดยาฆ่าพยาธิฟรีค่ะ
ครับผมวัคซีนฉีดให้แล้ว
ส่ง ฟรีละแวกใกล้เคียง
ส่งฟรี50กิโลเมตรหรือประมาณนี้นะใกล้เคียงส่งได้มาต่อรองมาคุยกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คู่นู้นล่ะ
คู่นู้นขายแล้วค่ะ
ดูหน่อยขอชมหน่อย
ไปป่ามะม่วง
ไปป่ามะม่วงครับเขามาซื้อมาไหนเมื่อเช้า
เมื่อเช้า
เอาดูตัวอย่างครับที่ขายแล้วแทงสะพายไหม
ลูกค้าเก่า
แทงสะพายไหม
แทง
คู่นี้เท่าไหร่ คู่นี้เท่าไหร่
ขายไป25,500พร้อมส่ง
ครับ พร้อมอะไรบ้าง พร้อม
แทงดั้ง
แทงสะพาย
ฉีดยาฆ่าพยาธิ
ฉีดพยาธิ
แล้วก็บำรุงด้วย
บำรุงส่งด้วยไหม
ส่งด้วยป่ามะม่วง
โอ้โหส่งด้วย
ลูกค้าเก่าอันเนี้ย
ครับผมนี่ครับโปรโมชั่นนะขอให้ท่านมาซื้อ
จ้ะ
นี่ครับบริการสุดยอดครับผม 25,500 บาทค่ารถไปก็ประมาณเท่าไหร่
5,500 จ้ะ ค่ารถเห็นลุงออสเขาก็เอา500อ่ะ
500เนาะประมาณนี้นะครับ
จ้ะ
สนใจโทรหาเจวิกครับเบอร์โทร
0993789603 ค่ะ
ครับผมวันนี้มีเยอะนะครับมีเยอะ
จ้ะ
มาเลือกกันชมได้เลยข้อของพี่เอื้องวัวหล่อครับวันนี้มากี่ตัวครับ
18 ตัวครับผม
มี2ชุด
ครับผม
ชุดเล็ก
ชุดเล็ก มี 4 ตัวครับผม
4 ตัวนะที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่นะ
ครับ
อายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับ
6 ถึง 7 เดือนครับผม
ครับผมร้องไว้ที่
ตัวละ 13,500 ครับ
ครับคูณ4 เข้าไปนะ
ราคาร้องยกเลยครับ
ราคาร้องยกครับ 13,500 บริการอะไรบ้าง
แทงดังฉีดยาพยาธิครับผม
ครับผมเมตร 20ครับความสูงของเขา1 เมตร 20 เซนติเมตรครับ
พื้นที่ใกล้เคียงอาจส่งฟรีครับ
แทงดัง ครับผม นี่ 13,500 มาต่อมาชุดนี้ชุดใหญ่
ชุดนี้ชุดใหญ่ครับมี 14 ตัวครับผม
14 ตัว อายุวัวประมาณ
1 ปีขึ้นแล้วครับ
ครับ
ไป
นี่สวยๆพี่น้อง
ลุก
ราคา
ชุดนี้มี 14 ตัวลองไว้ตัวละ 15,700 ครับ
ครับผม
ลุกไปลุกเลย
15,700ครับ สูงเมตร 25ขึ้นนะเนี่ย เมตร 25ขึ้นถึงเมตร 30ได้
โครงสร้างดีทุกตัวเลยครับ หนังหนาแข้งขาสูงแข้งขาใหญ่ครับ
นี่ครับเมตร 25ถึง30ได้เลยครับ
อันนี้เป็นบาร์มันหูสั้นทุกตัวเลยครับ
ครับผมสเปคดีทุกตัว
ครับ
ดูเอา มา สายเลี้ยงครับสายเลี้ยงมาเลือกเอาไปเลยครับ ครับ เมตร 30ครับพี่ ชุดนี้นะเมตร 30หัวโล้น สวยๆครับ ไป นี่ครับนี่ก็หัวโล้นสวยๆ นี่ ดูนะเมตร 30ความสูงวัดให้แล้ว ครับ หรือจะยกได้แยกได้เนาะ
ครับผมคัดได้ยกได้แยกได้ครับ
แยกได้นะ มาต่อรองกันครับยกได้แยกได้ครับ เบอร์โทร
0897020937 ครับ
ครับผมสายเลี้ยงของเจ๊เอื้องนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับผมอย่าลืมมาเลือกมาชมกันนะครับวัวสายเลี้ยง ทุกวันเสาร์ครับมารวมกันแล้วมีทุกเจ้าหลายเจ้า ครับผม ซื้อกันวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับแล้วก็ออกเช้าวันจันทร์นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ